ซ่อม
อ่ะโหวตผมเลยตานี้ผมเป็น impostor
อืมพอกูเป็นถ้ากูจะฆ่ากูฆ่าหมดนั่นแหละโชว์แม่งต่อหน้าเลยก็หามันไส้
เสียใจไม่ใช่กูเป็นเหรอ
มันไส้
ฆ่าทุกคนเลย
เฮ้ย มันใจไม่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 
เออ
อ่ะ
มั่นใจเจวมันมันยืนอยู่นิ่งวะอ่ะ
อ่ะผมจะเป็นผู้กล้าผมจะไปอยู่กับครูคนเดียวเฮ้ย
ไหน
อ้าว
ไม่มั่นใจเจวะ
เอาสีดำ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 น่าสงสัยเว้ย
ผมเป็นนะครูผมเป็น
อยู่ดีๆก็อันนี้
อืม
ใช่สีดำหรือเปล่าเมื่อกี้อยู่ดีๆสีดำต่อหน้าต่อตา
สีชมพู
ในเจวาร์ปครับในเจวาร์ป
สีชมพูน่าสงสัยสุดครับ
โอ้การเน็ตเร็วเนาะ
ดำน่าสงสัย
ใครเลย
ในเจวาร์ป
ไอเจวับอ่ะ
สีชมพูน่าสงสัยสุดครับ
ทำเคสทำเคส
ก็มีคน
กูอยู่ห้องแอดมินอยู่
สองเจ็ดแปด
ไปกับกูพูดดีกว่า
เจ็ดห้า
ทิ้งขยะโซน
กูไม่น่าไว้ใจ
โอเค ทำแล้ว quest ขึ้นนะ
ดูดูห้อง
อัปเดต
ผมนั้นเป็นโจร ไม
ห้อง reactor แอดมิน
่ มอง คนนั้นตรงมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใครจะไปห้องเอ
อ้าว
reactor
โบเป็นอีกหรือเปล่า
กูปะ
ไปด้วยชี
โหเงียบเงียบกว่านี้อีก
สเต็ปการ ตอแหลโก้นี่คือแบบอื้อหือสุดจัดแล้วไอโก้อะ
อะไรอะ ราชาตอเหล
สเต็ปสเต็ปการตอแหลนี่มันคืออะไร
เออ
เอ้า
กัน
เอาที่ไหนอ่ะ
สีอะไรตาย
ที่ไหน
พี่เฟรม
สี
พี่เฟรม
ฮะ
สีแดง สีแดง เมื่อกี้เมื่อ
ไม่ไม่
ห้องครับสีแดง
เฮ้ยมังกรน่าสงสัยว่ะมังกรมังกรออกตัวเร็วนะมังกรออกตัวเร็วนะ
เออเฟรม เฟรมเฟรมมันอยู่กับครูเด้
ออกตัวเร็วนะมังกร
เห็นศพอยู่ไหน
อยู่กับครูพูครับครู
อ่ะจะ อ่
ไม่
พูได้
า
ไม่ยังไง
จะโหวตผมก็โหวตดิ
ครูครับ
ไม่ครู skip ก่อนครูอยู่
โหวตผมก็โหวตดิ
ครูครับเราปวดมังกรไหมครู
ไอ ฮะ
ผมไม่ได้เป็นแน่นอนอ่ะเออ
เราปวดมังกรไหมเพราะตอนนั้น
สีส้มบอกว่าสีดำอะ
ผมเดินมาปั๊บแล้วน้องมังกรก็เดินมาแต่ไหนไม่รู้
เดินตามหลังแล้วเขาเจ้าก็ตายเลย
ต่อหน้าเลย
เดี๋ยวครู skip ก่อน
เห็นศพอยู่ไหนครับ
เฮ้อ
โหวตผมดิโหวตผมดิ
มังกรน่าสงสัยนะมังกร
เอาดิ
มาก่อน
เอาดิ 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 ผมไม่ได้เป็นอ่ะ ผมไม่ได้เป็นอ่ะ เอาดิ ผมไม่ได้เป็น
ใครนี่ตัวสีดำ
What's object
อ่ะแดงไว้กับสีแดง
มังกรครับ
ไม่ใครใครตัวสีดำ
ผมบอกเลย ผมไม่ได้เป็น
น้องมังกรครับ
บ้า
พี่เฟรมเป็น พี่เฟรมเป็น ผมบอกเลย
เฟรม
เฟรมเฟรม
เอาอยู่กับครูพูตลอดแหม
อยู่กับครูพุครูกำลังลงมาอยู่กับเฟรม
นี่ก็อยู่กับครูด้วยนี่
อยู่สองคนเนี่ย
ถ้ามั่นใจแกเราทำคลิปเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่
จวก
ดู
จ้วกเลยเดี๋ยวจ้วกเลยเดี๋ยวจ้วกเลยนะเดี๋ยวจ้วกเลยนะ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีมี
อ้าวครูครับรถ
มาเฟรมมาทำ quest ข้างบนก่อนเร็ว
มีมีมีอยู่ตรงมีโอ้เดี๋ยวผมเป็นผีช่วยทำภารกิจ
ครูไปทำ quest ห้อง reactor ก่อนนะครู
ฮะ
เอ้ย
เฮ้
พูดเดียวกันเลย
ยปามี่จะจ้วกเขาหรือเปล่า
โอ้กูฆ่ามึงกูฆ่าไปนานแล้วกูไม่เก็บมึงไว้อะไรหรอ
เดี๋ยวเฟรมเฟรมเฝ้ากันเฟรม เฟรมเฟรม
อะไรนะครับ
กูหมั่นไส้มึงมานานแล้วโก้
มาเฝ้ากันเราเฝ้ากันก่อนเดี๋ยวทำ quest ก่อน
ครูครับโทรศัพท์ผมเคลื่อนยาก
โอเค
อืม
ถ้ากูหมั่นไส้มึงฆ่ามึงไปนานแล้วหรือ
โอ้
ตอนนี้ทำ quest รัวๆ
อ้าว
มีคนตาย
ครูครับตอนนี้ quest ผมหมดแล้วพี่เอ้ยครูครับตอนนี้
ไม่ไม่คุย
quest หมดละ
คุยอยู่ข้างบน อยู่กับเฟรมอยู่กำลังทำ quest อยู่
เฮ้ยอายุโอเคอย่าตามนะอย่าตาม
โอ้ มันฆ่า
ว้า
มีคนเป็น
รู้แล้วใครเต็มเต็มเลยครูครับครูมาดูศพ
เอ้า โหวตแล้ว ใครโหวต
ไปไหนศพ
ครูมาดูศพ
อะไรเมื่อกี้เราอยู่สามคนใคร
ใคร
สงสัยสีแดงกับสีส้มตอนนี้
ผมไม่รู้ผมเดินมาผมก็เจอศพเลยแล้วผมก็เรียกครูมาให้มาดู
ไม่ครูอยู่ตรงไอ้ตรงกับไอ้เฟรมให้มันเฝ้าตรงถังอะไรนะถังถังอะไรนะ ถังที่เป็นท่อแท่งแท่งแท่งอะนะ
เอ้ย
ทั้งตั้งยาวๆอ่ะ
โอ้ทัวครูเอนั่น
เออ
โอ้หัวร้อนเว้ยแม่งไม่ได้เป็นแต่โดนแต่โดนเลือก หัวร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอ่านก่อน
ตา เจียวโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาไม่ใช่ต่อหน้าต่อตาดิ
มันเขาเขาคือ
ตอนนั้นเจียวบอกว่าโอ้โดนฆ่าปั๊บเข้ามาพอดีแล้วก็เจอศพ
วาย เดี๋ยววายเดี๋ยวแป๊บนึงพิมพ์ถามก่อน
แล้วก็เรียกครูให้มาดู
สิ
อารมณ์เสียเว้ยไม่ได้เป็นแต่โดนเลือก
เดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
มันมีคนโหวตอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านอยู่
โอ้ยข้ามเด้อข้ามเด้อไม่รู้เด้ออันนี้นะ
วาย
โหอะไรดีอ่ะ
ล็อกเก็ต
พี่เฟรมเป็นเว้ยพี่เฟรมเป็น
ไม่ไม่
เอาลองโหวตเฟรมไหมอ่ะลองโหวตเฟรมไหม
เฟรมกับครูอยู่ด้วยกันเนี้ยยืนด้วยกันสองคนเลยเด้
อยู่กับครูเลย
โหวตครู
ตอน
สอง
ไปแล้ว
ไฟดับ
คนเลยอยู่กับครู
ลองลองลอง
โหวตครูพูดไปแล้ว
ลองอัน
ไม่ถ้าครูพูดเป็นก็ต้องไอ้เฟรมครูก็ต้องฆ่าไอ้เฟรมก่อน
มันฆาตกรสองคนนะครับครู
ฮะ
ใช่ครับครูฆาตกรสองคนนะ
มันฆาตกรสองคนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ครู
เอ้า
เอาลองโหวตโหวตดู
ถ้างั้นก็ฆ่าครูไปนานแล้วสิให้ถ้านั้นน่ะ
เฮ้ยเขาว่าลองโหวตลองโหวตเฟรมก่อน
ก็เป็น
เออใช่ลองโหวตพี่เฟรมเพราะว่าพี่เฟรมมันนั้น
โหวตครูพูดไปเลย
ไปแล้ว
เออเฟรมน่าสงสัยอ่ะ
ใช่ไหม
เมื่อกี้มีสีแดงสีส้มกับสีเหลืองอยู่กับปูพูเหรอครับหรืออะไร
พี่เฟรมมัน
เออเรียบร้อย
พี่เฟรมพี่เป็นใช่ไหม
แต่
ใช่
พี่เฟรม
โอ้
อ่
พี่แม่งแย่
เอาแล้ว
าเรียบร้อย
ตายแล้วกู
หนึ่งคน
พี่เฟรมพี่แม่ง
ไม่เอ้ยตายแล้ววิ่งสุดชีวิตเลยมาดิ
เฟรมพี่แม่งแย่ว่ะไอ้เหี้ย ตายฟรี
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วโหเกินไป
เหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียวครับ
ตาย
โอ้ตาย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 
ตายฟรีอะตายฟรี
โก้ตามกูมากู
ไอ้โอ้ยใครว่า
ครูพูด
ไม่รู้ว่า
เจ
ไว
มึงไม่ได้เป็น มานี่มานี่มานี่
เหลือคนเดียวครับ
ฉัน ฉันฉันฉันจะไม่ตามใครอีกแล้วถ้าฉันตามฉันจะโดนฆ่าถ้าฉันเจอศพฉันฉันจะไม่กดเดี๋ยวฉันจะโดนโบย
มา
เรียบร้อย
นี่ก่อนแป๊บนึง
แล้ว
ยานจะล่มยานจะล่มยานจะ
อ่าไปไปไป
ผมพยายามจะล่ม
ไป
ยานจะล่มเฮ้ย
โอ้
เห็นศพเต็มเต็มใครอยู่ใกล้สีน้ำตาลเมื่อกี้
เถียง
สีเขียวเขียวอ่อนเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวอ่อน
ใครอยู่ใกล้สีน้ำตาล
เฮ้ยเขียวเข้ม
ไม่ใช่เขียวเข้มเ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
พราะว่า
ผี
ไม่เขียวเข้ม
ผีใจเย็น
เพราะว่าปามี่เดินไปกับพี่
ไม่ใช่ไอ้
ผีใจเย็น
ปามี่เดินไปกับพี่
อย่าเพิ่งผีใจเย็น
สีขาว
เฮ้ย ผมว่าสีเหลืองอ่ะผมว่าครูอ่ะผมว่าครูพุผมว่าครูพุ
โก้โก้โก้
ไม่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 
สีขาว
กำลังคิดอยู่
ผมว่าครูพุอ่ะ
บอกเลย
กูยังวิ่งอยู่ห้องแอดมินอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่สีไม่ใช่ปามี่แน่นอนเพราะว่าไม่ใช่ไทยแลนด์แน่นอนอ่ะเพราะว่าปามี่เดินไปกับผมเมื่อกี้
ไม่ไม่
แล้วผมก็เดินมาผมจะไปซ่อมเพราะว่ายานจะล่มเมื่อกี้
ไม่ กูยังไม่ไปไหนเลยกูยังอยู่ห้องแอดมินยังวิ่งวนอยู่เลย
เอือ
อยู่ข้างล่าง
ตาย
สีเขียวอ่อนอ่ะสีเขียวอ่อน
เลยตาย
จีใบหน่อยจีขอคำใบ้
ที่เขาเคยโหวต
อะไรมี
อ่า รู้ละ รู้ละรู้ละ รู้ละรู้ละรู้ละ
สีขาวเป็นครับสีขาวเป็น
เอาเป็นบ้า
เดี๋ยวเพิ่งเคลียร์
สีขาว
ไหนวะ
กูวดสีเขียวอ่อน
รู้ละใครรู้ละรู้ละรู้ละ
สีเขียวอ่อนนะ
จำไว้พวกตอแหล
เขียวอ่อนอยู่อยู่กับเขานี่ไม่ใช่เขียวอ่อน มันมีแต่ส้มกับเหลือง เนี่ยแค่น่าสงสัย
ไม่ครูไม่ครูไม่เห็นสีเขียว สีเขียวอ่อนไม่เห็น
โกรู้ใช่ไหมว่าใคร
สีแดง
รู้รู้แล้ว
รอรอดูสีเขียวโหวตก่อน
เอ้า
แน่แน่
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
โก้ใช่ไหมโก้
พี่โก้
อ่ะฟูฟูออกตัว
โก้
ไม่ไม่ครูจะไม่ครูจะไม่ไปใกล้ไอ้โก้
พี่โก้ครับ
ว่า
ครูไม่ใกล้ไอ้โก้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ฟูออกตัว
โก้ครูอยู่ตรงนี้ได้ อย่าวิ่งมาได้
ยูรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร
หนีโก้ไว้
พี่โก้
กูอย่าล่อมไปที่อื่นแล้วกันผมจะโดนฆ่า นะกูเล่นไฟทำไม
เล่นยังไง ไอ้โก้ ไอ้
โอเค
ผมจะไม่ไป ผมจะไม่ไป ผมจะรออยู่ตรงนี้แหละ ผมจะรออยู่ตรงนี้ผมจะรอโหลด
โอ้ ตกใจไทยแลนด์
รอโหลด
ตก
พี่โก้มุดท่อโชว์ดิ
ฟูบุ
ครูจะพูดยังไงครูอยู่กับสีเขียวอยู่กับสีส้มโก้
แน่นอน แน่นอนครู
พี่โก้เป็นพี่โก้เป็น
ไม่
ออกตัวเร็วนะ เอา
ไม่ไม่
โอ้โห
โก้ออกถ้าตานี้ไม่
ไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยถ้าตานี้ไม่ผ่าน ไอ้โก้แน่นอน โหวตไว้ก่อน
พี่โก้
ปามี่ปามี่จะเชื่อใคร
เฮ้ยไม่รู้อ่ะข้ามก่อนอ่ะ
พี่โก้พี่โก้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห ยูจะเสียใจยูจะเสียใจ
เออ ดูดิ ดูนะ ดูนะ ดูนะ
เสียใจ
ดูนะ
อ้าว
ยูจะเสียใจ
อยู่วิ่งสุดชีวิตเลยบัดนี้
ครูจ้วงคนเดียวก็ได้
ใจเรา
ปามี่ไปไหน
คุณรอจ้วงไงครับครูคุณรอจ้วงไงคุณรอจ้วงไง
ปามี่ ปามี่อย่าหนี
คุณรอจ้วงไง
ปามี่อย่าหนี
พี่ส้ม
ปามี่
คุณรอจ้วง
ปามี่ อย่าหนีเอา
เอาดี
คุณรอจ้วงเลย
สีส้มกดก่อน
มันมัน
สีส้มครับ
ไอสีไอสีส้มมัน ไอสีม่วงสีส้มสีบอดกูละ
สีส้มครับ
ได้แล้วครูเดินไปกับเฟรมแสดงถ้าเฟรมเป็นแสดงว่าครูก็ต้องเป็นด้วย
เฮ้ย มันรอโหวตเลยนิสัยไม่ดี
ไทยแลนด์มาซ่าโอ้โหเกิน
เห็นไหมไทยแลนด์
ไทยแลนด์
เจอไทยแลนด์
เฮ้
โอ้สุดยอด
ยพระเอกชนะ
โอ้ โอ้สีส้ม
ปามี่
ผู้ชนะ
โอ้สีส้ม
นาผมว่าแล้วครูออกตัวเร็วเกิน